รายวิชาวิทยาศาสตร์ วันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 2564 นะคะ รากและลำต้นมีหน้าที่อื่นอีกหรือไม่ ดูนะคะ นี่คือรูปของต้นมะเขือเทศ มีใบ มีผล มีดอก มีลำต้น มีรากนะคะ เขาบอกว่าลำต้นทำหน้าที่รับน้ำและธาตุอาหารจากรากแล้วส่งผ่านท่อลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชนี้นะคะ จากรากตรงนี้นะคะ จากรากนี้นะคะ ส่งขึ้นมานะคะ ผ่านลำต้นออกมาตามใบส่งมาดอกมาผลนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งนะคะ พืชเนี่ยจะลำเลียงน้ำและธาตุอาหารจากรากไปยังส่วนต่างๆ โดยผ่านท่อลำเลียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันลำเลียงได้อย่างไร ลำเลียงไปยังทิศทางใดนะคะ การลำเลียงเนี่ยนะคะ จะลำเลียงตั้งแต่จากข้างล่างขึ้นสู่ด้านบนตามลูกศรนี้นะคะ ทีนี้มาที่กิจกรรมนะคะ กิจกรรมเนี่ยจะให้สังเกตและอธิบายหน้าที่ของรากและลำต้นนะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะคะ ส่วนวิธีทำนะคะ ก็จะมีหลอดทดลอง แล้วก็ใส่น้ำแป้งมันนะคะ แล้วหยดสารละลายไอโอดีนลงไป เพื่อทดสอบว่าสารชนิดนั้นนะคะ มันมีเพื่อทดสอบว่าสิ่งที่เรานำมาทดลองนั้นน่ะ มันมีส่วนประกอบอะไร ทำปฏิกิริยากับสารละลายไอโอดีนอย่างไรนะคะ นี่นะคะ มีหลอดทดลองนะคะ ใส่สารละลายไอโอดีน แล้วก็ดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จะมีถาดหลุมนะคะ จะมีชิ้นส่วนของพืชที่เราจะนำมาทดลอง ใส่ลงไปในแต่ละหลุม หลังจากนั้นก็เอาสารละลายไอโอดีนเนี่ยหยดลงไปนะคะ แล้วเราก็มาสังเกตการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มาทำในใบงานนะคะ ซึ่งนะคะ สำหรับผลการทดลองจะได้แบบนี้นะคะ น้ำนะคะ ถ้าเป็นน้ำแล้วหยดสารละลายไอโอดีนลงไปก็จะเป็นสีใสไม่มีสีนะคะ นี่คือก่อนหยดเนี่ยใสไม่มีสี พอหยดลงไปก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน พอเป็นน้ำแป้งมัน น้ำแป้งมันก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ ก่อนหยด พอหยดปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีม่วงดำ น้ำแป้งข้าวโพด จากตอนแรกเป็นสีขาวขุ่น พอหยดสารละลายไอโอดีนลงไปเป็นสีม่วงดำเหมือนกันนะคะ แครอทนะคะ ก่อนหยดเนี่ยเป็นชิ้นสีส้มนักเรียนรู้จักแครอทใช่ไหมคะเป็นสีส้มพอหยดสารละลายไอโอดีนลงไปกลายเป็นสีม่วงดำนะคะ ขิงนะคะ ตอนแรกเป็นสีเหลือง พอหยดลงไปก็กลายเป็นสีม่วงดำเหมือนกัน ข่าจากที่เป็นสีขาวนะคะ หยดลงไปก็เป็นสีม่วงดำ กระชายที่เป็นสีเหลืองนะคะ เมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงไปก็เป็นสีม่วงดำ เผือกนะคะ จากสีขาวแล้วก็มีลายสีม่วงนิดหน่อยนะคะ พอหยดสารละลายไอโอดีนลงไปก็กลายเป็นสีม่วงดำเหมือนกันนะคะ มันเทศนะคะ จากที่มีสีขาว หลังหยดก็จะเป็นสีม่วงดำนะคะ มันฝรั่งที่มีสีเหลืองอ่อนนะคะ พอหยดสารละลายไอโอดีนลงไปก็กลายเป็นสีม่วงดำเหมือนกันนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะคะเพราะอะไรนะคะ เขาถามว่าเมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงในน้ำ น้ำแป้งมัน น้ำแป้งข้าวโพด สีของสารละลายไอโอดีนมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะคะ คำตอบนะคะ น้ำนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าน้ำแป้งมัน น้ำแป้งข้าวโพดเนี่ย สารละลายไอโอดีนเปลี่ยนเป็นสีม่วงดำ ตามที่เราได้บันทึกผลนะคะ เขาถามต่ออีกว่า เมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงบนชิ้นส่วนของรากและลำต้นของพืชชนิดใดบ้าง ที่ทำให้สีของสารละลายไอโอดีนมีการเปลี่ยนแปลงและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ นักเรียนก็ดูในตารางแล้วก็เอามาตอบเลย เขาบอกว่าเมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงบนชิ้นส่วนแครอทกระชายเผือกมันเทศมันฝรั่งขิงข่า สีของสารละลายไอโอดีนจะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีม่วงดำนะคะ เพราะเหตุใดเมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงบนชิ้นส่วนของรากและลำต้นของพืชแล้ว สีของสารละลายไอโอดีนมีการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรนะคะ คำตอบก็คือ เพราะว่ารากและลำต้นของพืชชนิดนั้นมีแป้งสะสมอยู่ จึงทำให้สีของสารละลายไอโอดีนเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีม่วงดำนะคะ จากตารางใช่ไหมคะ ตอนแรกที่เป็นน้ำแป้งมัน มีน้ำแล้วก็มาแป้งน้ำแป้งมันใช่ไหมคะ มันเปลี่ยนสีแป้งเนี่ยจากสีขาวขุ่นกลายมาเป็นสีม่วงดำนะคะ แล้ว พืชที่เรานำมาทดลองเนี่ยทุกอย่างเลย พวกแครอท พวกกระชายขิงอะไรอย่างงี้นะคะ พอหยดลงไปมันเปลี่ยนเป็นสีม่วงดำเหมือนกับสีของแป้งนะคะ เหมือนกับน้ำแป้งมันที่เรานำมาทดลองนะคะ ดังนั้นมันจึงเปลี่ยนไปเพราะว่าพืชชนิดที่เรานำมาทดลองเนี่ยมันมีแป้งสะสมอยู่ มันจึงเปลี่ยนสีได้นะคะ สรุปผลการทดลองก็คือนอกจากรากและลำต้นเนี่ยจะทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชแล้วนะคะรากและลำต้นของพืชบางชนิดยังทำหน้าที่สะสมอาหาร อาหารที่พืชสะสมคือแป้งนะคะพวกแครอทนะคะนักเรียนแครอทอะที่เรามากินกันอะมันเป็นรากนะคะนักเรียนรากของพืชเนี่ย นอกจากว่ามันจะเป็น ดูดซับน้ำแล้วมันยังสะสมแป้งนะคะมันจึงมีหัวขนาดใหญ่ให้เรากินนะคะแตกต่างจากพืชที่เรากินใบกินดอกกินผลมันนะคะ อันนั้นนะรากมันจะเล็กแล้วก็กินไม่ได้แต่อย่างแครอทอย่างนี้นะคะ ที่หัวอยู่ใต้ดินนะคือรากนะคะอยู่ใต้ดินนะคือรากของพืช เรากินรากของมันนะคะเพราะรากนั้นมาสะสมแป้งไว้นะคะ โอเคค่ะ วิทยาศาสตร์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วนักเรียนก็ไปทำใบงานนะคะใบงานนี้นะคะ และก็ใบงานนี้นะคะบันทึกผลการทดลองซึ่งนะคะจากในใบความรู้และในวิดีโอนักเรียนสามารถดูคำตอบได้เลย